ดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ วันนี้เราก็มาดูเจ้า cat ไล่กบ ท่อสายไฟแล้วนะครับ นี่ไล่กบมาจากนู้นละ นะฮะ เดี๋ยวไล่ไปเรื่อย กบแล้วฮะ อ๋อเปลี่ยนบุงจีใหญ่แล้วกบอ่ะ ถ้าขุดเลยต้องเอาบุงจีเล็ก เนี่ยครับเริ่มกบมาแล้ว ช่วงตรงไหนที่ไม่ได้ต่อก็จะกบ แล้วเขาก็จะซ่อมถนนอีกนะ ต้องไล่ซ่อมถนนอีกรอบหนึ่ง โอ้ยมาอยู่นี่ก็เป็นเดือนแล้วเนี่ย จะได้ขุดมา <coughs> แล้วต้องไล่กบอีกเขาวางท่อแล้วก็กบ อีกหลายวันอยู่3 เดือนแล้วมั้งตรงนี้45 วัน2 เดือน แต่คงไม่จบอ่ะ45 วัน อันนี้ได้คนขับคนเก่าแล้ว ผ่าตัดไม่หายแล้ว ดังนั้นถ้าแก่มาขุดเองก็ ไม่คล่องฮะ เจ้าแคท 303-5 ตัวนี้ รุ่นดังเลย คู่กับยันมาตัวนึง รุ่นไหนจำไม่ได้แล้วทรงเดียวกันแหละ แบบเดียวกันเลย แต่ตัวนี้จะแพงกว่ายันมานะฮะ แต่ยันมาโอ้ตักดินขึ้นรถ6 ล้อ คล่องเลย6 ล้อ 5-6 คันนะเอาอยู่โอ้ตักได้ทั้งวัน อเนกประสงค์จริงๆถ้าขุดท่อเนี่ยก็จะเป็นบุงจีนะเป็น25 นิ้วฮะ อันนี้สำหรับตัก แต่ยังเล็กอยู่นะแต่ตามหลักต้องใส่ถ้าตักดินต้องใส่บุงจีใหญ่กว่านี้ ตอนนั้นก็หาคนขับอยู่นะคันนี้แหละ นะคนขับไปรถชน วันละ600มีตู้แอร์สบายแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ร้อน
เออสบายเลยทำทั้งวันได้ แต่มันไม่ตัวนึงยันมากับเนี่ยเหมือนกันเลยเป๊ะเลยแต่เป็นยันมา ของเอ เสียตั้ม โคกสง่า ไปถ่ายมัน2-3 รอบแล้ว ผมตักดินทั้งวันเลยอ่ะรถ5 คัน 6 คันอ่ะ บอกเออสู้ไหวเว้ย แล้วก็มีตัวซานี่ซานี่ตัว อันนี้ก็ ล้านกว่ากับ2 ล้านแล้วมั้ง
ทำงานไวด้วย
ไว คล่องด้วยตัวนี้มันเนี่ย เข้าซอกเข้ามุมได้ง่าย วันละ4,000อยู่นี่เดือนกว่า
ผมจะพึ่ง
เออ นั่นบอกน้ำมัน เติม1,000 กว่าบาทก็ได้วันครึ่งอ่ะ
อยู่ประมาณนั้น
เออวันครึ่ง นี่แพงแพงยี่ห้อ แต่ยันมาถูกกว่านี้เยอะครับบอก มา เลิกกบละ ตอนขุดยากตอนกบว่าง่ายเลยทีนี้ <laughs> ไล่กวดไล่กวดเลย ตอนขุดโอ้ย เต้งตึงตังตึงตังเลย นะโทรศัพท์ <laughs> 303-5 CR ฮะ จอกแคท นี่จะเป็นขนาด จะกลางก็ไม่ใช่กลางนะ จะเล็กก็ไม่เล็ก ครับ นี่ สบายเลย นั่งมันนั่งในห้องแอร์ <laughs> ครับแบบสบายแต่ตู้เขาเป็นใหญ่นะตู้แอร์ใหญ่ตัวนี้ ครับกด กบเรียบเลยแล้วขูดเรียบไปเลย มันจะไว ไปแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกท่านดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ